เนี่ยกราบขอบพระคุณเล่าเลย แซ่บไปดีครับ
ก็จะกินแบบนี้แล้วเจ๊
ไม่รู้จะได้ปลา
กินแต่ของไม่อีนู่น
ได้กินได้ก่อยกินกระป๋อง
ซื้อกะเพรากะเพราหมู
ซึ่งพวกเขาไม่ได้กินได้เกลือ
อันยุทธที่แยกบางจานน่ะ
ยอมยอม
เอาหมูเอาหมูเนามาผัดใส่ก่อยกิน ไปเอาซื้อไปห่อให้ก่อนก็บอกหมูเขาได้เรียกเมื่อยก่อนกามกินแม่งเอ้ยห่าเลยวะไอ้ซูนมาทัน
ยอม
มันไม่กินอ่ะเออ
ยอมที่ว่าอยู่ในป่าคือว่าอยู่ในป่ายางใช่ไหม
ถามพี่ต้อยพี่ต้อยไปสองเทือสามเทือแล้วไปทุกปี
แต่ว่าเขาจะไปเฉพาะช่วงไหนเนี่ยหรอ
กูจะก้อนอยู่แบบนี้
หนามันกี่ยางกูว่าไปหรอก
เดินไม่ใกล้เราเลยเพราะว่าเราแพ้
ใกล้แล้วนี่ใกล้ทำนาว่าจะกรีดยางแล้วนี่ใช่ไหม
น้อย
สองเดือน
ไม่น่าผมนั่ง
เดือนนี้ที่เดือนทำนั่นมีตลาด
ยังขายยางยังขายยางกับโค้กอยู่บ่
ยอมเพื่อน ยอมเพื่อน
เขาขายไหนยางกับโค้ก
วันนี้ใครหนังสือเนี่ยลบได้ประมาณสี่พันห้าพันแล้ว เอาหน้าแล้ว
ยางกับโค้กกิโลสิบบาท
ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
โย้ยเอาหน้า
จังได้ก็ได้หลายก็หน้าเฮ็ดยาง
เนี่ยอันอาทิตย์ละกิโล
เป็นแปดร้อยโล
แปดร้อยโลคูณยี่สิบ
หมื่นหก
หมื่นหกอาทิตย์ละหมื่นหกคูณสี่
สามสาวแบงค์เท่าไหร่
หกหมื่น
หกสี่ยี่สิบสี่
กว่าบาทหกหมื่นกว่าบาท
มันถึงอยู่กามันบ่ได้ได้รถปี
มันกี่วันเป็นเดือนนึง
มันมันพีคพีคอยู่สี่เดือน แต่ตรงกลางกับเรา
ที่เดือนอิสระไปเป็นบ่
จะออกบ้างออกบ้าง
เดือนอิสระ
แล้วตอนที่ถึงไงบ่
ไม่เลย
ที่ผู้ใดซอยเฮ็ดอ่ะ
มีคนเดียว
เอ้า อาจารย์เราเพื่อนเนี่ย
แต่ปีสอง
เฮ็ดที่เดียวได้เดือนละหมื่นจะบ่ได้หลาย
ไปบอกเมียว่าเศษหมื่นไปเท่าไหร่ คือของไป ตั้งเดือนอะไรหมื่นเก้า เดือนนี้ต่อพัน
ตื่นตีสี่ตีห้ามาติดยาง
เจ็ดหมื่น
เออมันเศษหมื่นเนาะ
คันว่าเต็มหมื่น
มันได้สองหมื่นเอ็ดล่ะ
สองหมื่นก็ได้พันเดียวเท่านั้นแหละ
เขาก็ที่ยากยังกระบอกล่างไปที่เจ้าจะไหนมันเป็นสองเหมือนกัน
คันมันสองอีหลีก็ว่าหมื่นเก้าว่าจิ
เออนี่ หักออกหักออกมันจะเต็มสองหักออกหักออกก็ได้ที่เราเอากลับบ้าน
แสดงว่าพี่จอยเฮ็ดอยู่
เหลือสองนาทีเช็คเอา
ครับ
โหไอ้โรงแรมเนี่ยเป๊ะ
อ่า
เบิ้ง
แล้ว
เบิ้งเงยหน่อยข้างเลยพี่จง
ทีนี้หมดก้อน
โอ้เสียบครับเสียบเนี่ย
ออกช้าเดี๋ยวแบตมันจะหมดก่อน
อีหยัง
แบบคน
กลับช้าแบตคนมันจะหมดก่อน
โอ้ยว่าแต่แบตโทรศัพท์
นี่ไงไปสำรองนั่งอยู่นี่ไง
ว่าถ้าแบตสิเบิดคือบ่ชาร์จก่อนไป
เออ
พี่เต่าพี่เต่าไม่น่าเป็นห่วงเรื่องแบบนะแต่พี่ต่อยนี่คนเดียว
เขาคิดว่าเป็นแบบสำรองเลย
ฮะ
อันนี้มันแบบตื้นมาได้หรือ
พี่ชัยพี่ชัยไปกับแบตเสื่อมนะไม่ใช่แบตสำรองนะที่ไปด้วย
แบบร้องไงตัวช่วยไงตัวช่วย
แต่แต่จ้าไปก็เป็นแล้ว
นี่เคยบอกเป็นหัวหน้าใจเดี๋ยวจะลงไปข้างทางมัน
เดี๋ยววันนี้จะขับให้นั่งขับให้นอนไปเลยน่ะเห็นบอกคือเขาบอกว่าวิธี
เวลาบ่ไหวก็นั่งบ่ละบ่ว่าบ่ไหวอ่ะ
โอ้
นั่งบนรับ
เจ๊เอ๋ขับนำหน้าหน่อย
ทุกวันนี้
จำทางออกเนี่ย
ถ้าเราไม่ไหวก็นอนอยู่เฉย
ไข่ก้นอยู่บนรถหลังสุด
เขาไม่อยากเขาขับผู้เดียวเขาง่วงเขาก็ไล่สดไป
ๆอืม
เอาอีหลี
เออใช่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 
เขาวอเลย
เหมือนพวกไอ้ต้องกับที่สุดนะ
สามคันไปโคราชของตุนี
โอ้ยข่อยมีมูแล้วบ่อยากเลยข่อย
มีตัวประกันพร้อมเลย
เออ
มีพี่หนึ่งไปน้ำพี่หนึ่งเป็นตัวประกัน
เล่าหลอกกันตืมไปฟังไปนำทาง
เลยประโคนใจไป
ล็อกล็อกล็อกก็คุยใช่ไหมเอาเอาเปิดล็อกก็คุยใช่ไหม
มุกเสียบเสียบเสียบห้อยเนี่ย
พี่หนึ่งอยากร้องเพลงนะ
เขาก็ร้อง
มีคนกินของหวานมาเนี่ย
เขายอมชอบเต้น
ดู
บ่ไหวแล้ว
เจ๊หอไปเก็บที่เดิม
เนียงเนียงเอ้ยเนียงไปที่ลาล็อกก็คุย
ไลฟ์สดนะคะ
อันนี้อะไรของเหลือใช่ไหม
ขยะใส่
สวัสดีค่ะ เช้าวัน
นะ
อาจารย์อาจารย์
ไข่เจียวไข่เจียวพูดละถุงนี่
อาจารย์เหมือนพนั
หนูหนูขออันนี้เปลือกได้
ขับขับรถ
จ้ะ
อาจารย์เหมือนพนันใส่ใส่
ขอไข่ขอไข่สองฟองด้วยไข่
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยไม่ต้องแบ่งใส่ไปเลย
ขอเท่าพี่โจ้เลยสองฟอง
ไอ้ให้เตา
อืมของใส่
เขาแบบพ่อจะหิว
เอาปีกไก่หน่อย
ไข่ไก่นะ
เออหาถุงไม้มาใส่หน่อย
ยางเอง
จ้ะ
เดียว
ว่าว่าเนี่ยพี่นีจานยัง
เราก็